สวัสดีครับ สาระทบทวนวิชาการพยาบาลเด็กคลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ คลิปที่ ยี่สิบสาม นี้เราจะพูดถึงเรื่องของการพยาบาลเด็กโรคระบบประสาทกล้ามเนื้อและกระดูกนะครับ ในการพยาบาลเด็กโรคประสาทกล้ามเนื้อและกระดูกนั้นที่สำคัญเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของนะครับการอักเสบของเยื่อหุ้มสมองหรือ meningitis นะครับ การอักเสบของสมองหรือ encephalitis นะครับ ภาวะของสมองพิการหรือ cerebral palsy นะครับ ภาวะชักจากไข้สูงหรือ febrile convulsion นะครับ และภาวะของอุทกเสียนหรือเด็กหัวบาตรหรือ hydrocephalus นะครับ ในเด็กที่มีภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบนั้นนะครับ เยื่อหุ้มสมองอักเสบนั้นส่วนใหญ่มักจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ ถ้าเป็นสมองอักเสบหรือ encephalitis มักจะเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ ถ้าเกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ย ผู้ป่วยควรจะได้รับยาปฏิชีวนะเป็นหลักนะครับ เด็กที่มีภาวะหรือผู้ที่มีภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ จะมีข้อวินิจฉัยที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ คนไข้จะเกิดภาวะของ ไอ ไอ ซี พี เกิดขึ้น หรือภาวะความดันในกะโหลกศีรษะสูง หรือภาวะ increased intracranial pressure นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังนะในคนไข้ที่มีภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบและสมองอักเสบก็คือภาวะของ ไอ ไอ ซี พี นะครับ คนที่มีภาวะหรือผู้ที่มีภาวะ ไอ ไอ ซี พี นะครับ ควรจะได้รับการวัดและบันทึกสัญญาณชีพทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณชีพได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับเด็กที่นะมีปัญหาเรื่องอุทกเสียนนะหรือ hydrocephalus นะครับ มักจะได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดวางท่อช่วยระบายน้ำเลี้ยงนะสมองนะครับ น้ำเลี้ยงสมองหรือน้ำ ซี เอส เอฟ นะครับ เลี้ยงโดยการวางท่อนะครับตามผิวหนังนะจากช่องเวนทริเคิลนะครับนะลงมาที่นะเยื่อบุช่องท้องนะครับ เราเรียกว่า วี พี shunt นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนไข้ได้รับการผ่าตัดวางท่อ วี พี shunt แล้วนะครับ แต่คนไข้มีการนอนนะงอตัวนะครับ ก็จะทำให้ท่อเนี่ยมันเกิดการพับงอเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการไหลของน้ำระบายน้ำจากเยื่อหุ้มสมองเนี่ยมาที่ช่องท้องเนี่ยก็จะเป็นไปได้ยากนะครับ หรือเกิดการขัดขวาง ก็เกิดจะทำให้เกิดภาวะของ ไอ ไอ ซี พี เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เด็กที่มีการชักเกร็งนะครับ เด็กที่มีการชักเกร็งเนี่ยรูปแบบของการชักเกร็งหรือลักษณะของการชักเกร็งเนี่ยมันจะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับ Spastic Cerebral Palsy นะครับ Spastic Cerebral Palsy นะเป็นการชักเกร็งแบบว่ากล้ามเนื้อหดเกร็งแบบทางลบนะครับคือทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงและสูญเสียการทรงตัว ชนิดที่รุนแรงก็ทำให้การทรงตัวและคอของ ผู้ป่วยเนี่ย ทรงตัวไม่ได้และคออ่อนผิดปกติการกลืนผิดปกติน้ำลายจะไหลออกตลอดเวลาลักษณะนี้เป็น Spastic Cerebral Palsy นะครับ ส่วนอีกอันนึงเรียกเรียกว่า Ataxic Cerebral Palsy ลักษณะนี้เป็นความผิดปกติของการสูญเสียการทรงตัว ผู้ป่วยจะมีอาการเดินเซนะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยในกลุ่มนี้นะเราสามารถที่จะฝึกในเรื่องของการหัดเดินได้นะโดยการใช้รถหัดเดินช่วยในการพยุงตัวในการเดินครับ อาการที่พบว่าตาทั้งสองข้างนะครับ มองลงล่างแล้วทำให้เห็นตาขาวเหนือตาดำหรือตาขาวมากกว่าตาดำนะ ตากรอกลงล่างไม่ได้นะกรอกขึ้นบนนะตาจะกรอกลงล่างและกรอกขึ้นบนไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามีการกดตำแหน่งของบริเวณ midbrain ที่ตำแหน่งของ superior colliculus นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผู้ป่วยนะครับมาด้วยอาการที่ว่ามีตาขาวเหลือกนะครับ กรอกตาขึ้นบนไม่ได้นะครับตาขาวมากกว่าตาดำนะครับแสดงว่ามีการกดตำแหน่ง midbrain ครับ เด็กที่มีไข้สูงนะครับเด็กที่มีไข้สูงนะ แล้วก็ ไม่มีประวัติชักมาก่อนนะไม่มีประวัติชักมาก่อนสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเช็ดตัวลดไข้พร้อมกับให้ยาลดไข้ในปัจจุบันนี้เราจะไม่เน้นการเช็ดตัวลดไข้อย่างเดียวนะครับเด็กมีไข้สูงเราก็ต้องให้ยาลดไข้ด้วยเด็กที่มีไข้สูงและทำให้เกิดการชักเราเรียกว่า febrile convulsion นะจะเกิดขึ้นกับเด็กในช่วงอายุ หก เดือนถึง ห้า ปีนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีเป็นหลักทั้งนี้เนื่องจากว่านะอายุต่ำกว่า หก เดือนนั้นนะครับสมองยังเจริญไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยตอบสนองต่ออุณหภูมิร่างกายที่สูงขึ้นส่วนเด็กที่อายุเกิน ห้า ปีสมองมักจะเจริญดีแล้วนะครับจึงทนต่ออุณหภูมิร่างกายที่สูงขึ้นมากๆได้นะครับเพราะฉะนั้น febrile convulsion มักจะเกิดขึ้นในช่วงเด็กอายุ สองถึงสาม ปีนะครับและอยู่ในช่วง หก เดือนถึง ห้า ปีนะครับ การตรวจการระคายเคืองของเยื่อหุ้มสมองนะครับมีวิธีการตรวจอยู่ สาม วิธีนะครับก็คือการตรวจ neck stiffness หรือ stiff of neck นะครับนะก็คือการยกศีรษะขึ้นแล้วดูว่ามีการหดเกร็งหรือหรือเด็กมีอาการปวดคอหรือเปล่านะครับคือยกคอชิดอกไม่ได้นะครับเรียกว่า stiff of neck นะครับอีกอันหนึ่งก็คือการงอเข่าแล้วเหยียดออกเราเรียกว่า Kernig sign ซึ่งเด็กจะเหยียดไม่ออกไม่ได้เพราะว่าจะทำให้ ไขสันหลังตึงนะครับ อีกอันหนึ่งเรียกว่า Brudzinski sign Brudzinski sign เนี่ยจะคล้ายๆการตรวจ neck stiffness นะครับหรือ stiff of neck นะครับวิธีการก็คือยกศีรษะขึ้นแต่แทนที่จะดูที่ศีรษะเราไปดูที่เข่านะครับ เด็กจะพยายามจะชันเข่าขึ้น แล้วก็งอเข่าเข้าหากัน อันนี้ถ้าเด็กมีลักษณะแบบนี้แล้วก็เด็กมีอาการปวดแสดงว่า Brudzinski sign positive แสดงว่ามีการ irritate ของเยื่อหุ้มสมองครับ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ ติดตามคลิปสุดท้ายนะครับ คลิปที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เรื่องของอุบัติเหตุครับ สวัสดีครับ